สวัสดีครับพี่น้อง เบิดมื้อเบิดเว็นเล่นแต่อยู่กับไผ่มื้อนี้ เขาสางไผ่ออกจาก สางไผ่อันที่มันบ่เป็นลำออกจากกอ แล้วก็สางออกจากสายไฟครับ เพราะว่าสายไฟเขาอยู่ทางนี้ สางออกแล้วก็ต้องมาเก็บไปถิ่มบ่อขยะ เพราะว่ามันหกแฮง 1 ปีสางหนึ่งครั้งนะครับ กะสิสางตอนปิดวงเทื่อ ปีละเทื่อ สางอยู่ตรงหน้าฟาร์มแล้วนะครับ ก็ต้องไปสางรอบคลอง สางรอบคลองให้มันแล้ว บ่ซั้นเขาขึ้นเป็นกอใหญ่ เขาจะบ่มีโอกาสได้สางเขาเลย นอกจากตัดออกเบิด เขาต้องสางให้แบบ ให้มันยังกอละสี่ลำห้าลำ แล้วนอกนั้นก็คือให้หน่อมันขึ้นนะครับ ส่วนหน่อไหนที่มันขึ้นแทรกเพื่อน หรือติดกันเกินก็สับไปกิน หรือว่าซั่นก็สับถิ่มนะครับ ฝั่งนี้ก็สางแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้แปวออกจากเหง้า เพราะว่ามันค่ำก่อน มันมืดนะครับ ก็ได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ สำหรับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สิสางให้กอมันน้อยลง แสงแดดมันก็จะทั่วถึง ก็จะสว่างๆนะครับผม ก็จะทยอยสางต้นไม้ออกให้มันเรียบร้อย ก่อนที่จะไปซ้อมนะครับ เขาอ้ายกับสินัดเขาไปปฐมนิเทศหรือไปเข้าบ้านพักนะครับ วันที่ 1 เขาก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้ว มาเบิ่งเงินกองใหญ่ๆ นี่มันสิขึ้นรถเบิดบ่ แต่เขาต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันเบิด เพราะว่าเขาจะบ่ได้เอาไปหลายรอบ เราก็ต้องเรียงเรียงเรียงยัดยัดยัดให้มันเบิดนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันว่ามันจะเบิดบ่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้กวาดใบไผ่ที่มันรกๆ เพื่อแบบ เพื่อเขาจะได้เอาหินอยู่ตรงนี้เขาไปข้างล่างตรงนี้ รถยูน้อยเบิดบ่เอา โอเค เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปว่าเขาจะยัดไปเบิดบ่